ชอบตอนนี้ ถ้าแหมไม่อยู่คณะพ่อก็เพราะเรื่องนี้นี่แหละ พ่อชอบเที่ยวอ่ะ
เดี๋ยวคนเขาก็นึกว่าจริง
<laughs> มึง พูดเล่นเดี๋ยวเขาคิดว่าจริง
แต่หมู่นี้อย่าไปเที่ยวเลยมันใส่หน้ากากอนามัยดูไม่สวย
แต่หัวหน้าบอกว่า
อะไรนะ
ป่าไม่มีอะไรพ่อไปแล้วไปเลย เข้าเรื่องกันดีกว่าพ่อ
ณหมู่บ้านเปตวะดงกะเหลี่ยง ก็ยังมีท่านพ่อเตโมยิน
ได้
ที่เก่งด้วยเพลงทวน อันหนึ่งนั้น พ่อท่านเคยเล่าว่า เคยรับใช้ราชการภายในเมืองหลวงแต่ด้วยเหตุอันใดก็มิแจ้งว่า
เคยเล่า
ท่านพ่อ ต้องระเหตุระเหิน มาอยู่ณดงกะเหลี่ยงเปตวะ
ไอ้นั่นนะกูไม่แปลกใจกูมาแปลกใจมึงเนี่ยทำไมบังคับพวกเราไม่ให้ไปไหนตอนไหน
และบังคับในการ
แกกลัวอะไรวะ
ชีบา
ซ้อมดาบ ซ้อมทวน
เออวะ
ชีบา
เฮ้ย เฮ้ย สิคุณเว้ย
ชนก
เสียงคุณ
อำนาจครับ
ชีบา ชีบา
ไม่ไอเนี้ย
เริ่มออกมาแคมมึงแล้ว
ชีบา
พอลิเกพ่อเขาไปแล้วก็ออกแค่ครึ่งตัว
ชีบา
โอ้โห แม่
ชีบา
เหมือนเสาจะมันกับพวกเรา
ชีบา ชีบา
อาเจอไอ้มิ้นไอ้มิ้น
ชีบา
ไอ้อะ
ตูดไวขนาดนั้นไป ฮิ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 
ชีบา ชีบา
ให้ตายเถอะ
ชีบาอะไร
พ่อ
บา
บอกให้เขาเปลี่ยนฐานบ้าง
พ่อเดี๋ยวนี้ เอามาอยู่บนโรงลิเกแล้วเหรอ
อะไรล่ะ
เอาอะไร ชีบา
เป็นไรอะปากเป็นไรอะ
เห็น
ในดงกะเหลี่ยงเราก็คึกคืนเพราะมันนี่แหละเว้ย
ชีบา
อดอยากอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห
นี่เขาชื่ออะไรอะ
เฮ้ยนี่ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
ไอ้มิ้นไอ้มิ้
ชื่ออะไร
บา
น
ไอ้มิ้น
ฮะ
ไอ้จ๋า
ไม่ไหวแล้ว
อะไรวะ
นี่ยังอยู่อีกเหรอเขายังไม่ได้เผาอีกเหรอ
ใครอะ
พิตตี้ที่ตาย
ยังไม่ตาย
ไม่พิตตี้ที่ตายที่เป็นข่าวเขาชื่อลาลาเบลอีนี่คู่แข่งกับลาลาเบล
อะไรอ่ะ
ชื่ออะไร
รูระบาย
ชีบา โอ้ยอยู่จะสูงฉันลงมาคุยข้างล่าง
โอ้โหยกไปทางหัวใจ
มือพี่อยู่นี่
โอ้โหนี่อากาศก็ร้อนไม่ได้หนาวเลยหดหมดแล้ว
บ้า
อะไรหด
อะไร
ก็กางเกงอ่ะ
อ๋อแล้วมาจะคิดอย่างกูจังไรอะ
บ้า
คิดว่าโอ้ บา
ลิเกตัวนี้เป็นโควิดเบ้าบา
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ปอดบวมเป่งเลย
บ้า บ้า
บ้า
มา
บ้า
กูอุตส่าห์ซ้อมทำปากคนช้างนี่เหลือกูอีก
บ้า
อากาศมันมึงจะสั่นทำไมเนี่ย
เป็นไรไม่รู้
เป็นไรล่ะ
กางเกงมันตึงไหมข้าง
ไอ้ทะลึ่ง มึงไอ้ทะลึ่ง
ยืนคุยดีๆสิทำไมต้องสั่นด้วยล่ะ
คนบ้านเราละอุตส่าห์ทำปากให้กูนะนึกถึงไทเปเลย
อะไรวะ
อากาศมันร้อนอ่ะ
ลพบุรีแน่เลย
อะไร
ไอ้นี่ลพบุรี
พูดดีๆนะ
เคยไปมาประเทศไทเป
เมืองสระบุรีชื่ออะไรวะ
ฮะ ไม่
สระบุรีชื่ออะไร
ไม่กูไม่สลับบุรีที่ประจำกูอยู่กิโลหนึ่งมหาชัย
พี่บา
เอาแล้ว
มันจะวันนี้มันไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ มันแบบว่าจะแบบร้อนมากเลยอ่ะ
ฮะ อะไรเป็นไรนะ
มันก็มันจะแบบร้อนร้อนนะ
ไอ้สิ่งที่เจ้าพูดมามันก็ถูกอยู่
อันนี้มึงฟังกันรู้เรื่องเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยว ฉันบอกว่าอากาศมันร้อนฉันหิว
อยู่อะไร
ที่มาหาน่ะ คอแห้งอ่ะนั่งรอชีบาตั้งแต่เช้าอ่ะ อยากกินอะไรเย็นๆน่ะ
กินอะไร
กินที่มันเป็นแท่งๆอ่ะ
เฮ้ยมันพูดมีเงี้ยนงำวะ
โอ้ เงื่อน
เงื่อนงำ
อะไรเหรอ
แล้วมันก็
อะไร
ยาวด้วยนะ
อุ้ย
อ๋อ
เป็นแท่งแล้วอยาก
โอ้
อะไรเหรอ
ที่มันเดี๋ยวมันผ่านหน้าบ้านฉันไปนะแต่ฉันเรียกมันไม่ทันมันร้องอยู่หน้าบ้านน่ะ
มึงลองดูดิ
อะไรวะ
มันบอกว่า
อ่ะดูดิมันจะพูดถึงอะไร
อมแล้วดู เนี่ยมันร้องอย่างเงี้ยอยู่หน้าบ้านน่ะฉันแต่ เรียกมันไม่ทันน่ะ
นึกออกแล้ว
อะไรหรอ
ไอติมวอล
แหมถ้าดูดแล้วเลียแมกโนเลียเลย
นั่นแหละ
น้อง
ทำไมอ่ะ อยากกินไม่มีเลยเหรอ
พ่อ
อะไร
ของพ่อฟิตฟุตลองหรือแหนมเนือง
เปรียบเทียบให้มันดีๆหน่อย
ครับ
อากาศร้อนๆนี้หาไอติมกินไม่ได้
มีนะผมมีอยู่แท่งหนึ่ง
ไหนล่ะ
แต่ไม่ใช่ไอติมแท่งอะเด็
มันเป็นอะไร
ไอติมโคน
ทำไมไอติมโคนอ่ะ
ฮะ
ลักษณะว่า กลัว
แล้วตอนนี้ซื้อมาแล้วด้วย
ซื้อมาแล้วเหรอ
กำลังจะละลายเลยอ่ะ
โอ๊ย
เจ๊
อะไร
ยิ้มแช่ฟิตหน่อยดิ
เดี๋ยว
ไอติมอ่ะ
มึงเอาไอติมมาแช่ช่องฟิตที่ไหน
ฮะ
ฟิตที่ไหน
ไม่รู้เจ๊มีช่องไหนให้แช่ผมก็แช่หมดอ่ะ
ไอ้นี่นี่ ตึงตัง
เจ๊ปวดยังเนี่ยถามจริงอะมาอยู่กับเฉลิมชัยเนี่ย
เฮ้ยรุ่นนี้จะอยู่ให้หินปูนเกาะไง
ป้า
แล้วรู้ตัวป่ะกูมองมึงตั้งแต่วันแรกแล้วนะวันที่มึงขึ้นมาบนเวทีอะ
อ่ะ
จริงเหรอ
จริงดิไม่มองได้ไงมึงใส่กางเกงเป้าขาดอะ
ไอ้นี่ดิพูดจาไม่เข้าหู ชิบา
ชอบ
เขามีเรื่องอยากจะมาบอก
เจ้ามีเรื่องอะไรเซ็งหยิน
คือว่าไม่พูดอ้อมค้อมเลยอ่ะมีความในใจอยากจะมาบอกคือ ท่านหยินน่ะ แอบชอบผู้ชายอยู่คนนึง
เฮ้ย มาเรื่องแล้วเว้ย
ชอบกูแน่เลย
พูดไปแล้วอายปากพูดสิ
มึงจะตื่นเต้นมากมึงจะตื่นเต้นมาก
ถุงเท้า
เป็นอะไรกัน
ไอ้มิก หรือจะเป็นความจริงวะ
แอบมองมันตั้งแต่วันแรกที่มันเล่นกับพ่อ
เวลาที่เขาพูดกับกู เขาพูดกับกูแต่สายตาเขามองมึง
ใช่ มันชอบคนหัวล้านเพราะมันรู้ว่ามันมันดี
เดี๋ยว
นี่
กูถามให้
น้องนัท
แล้วเขาประกอบสัมมาอาชีพอะไร
เขาอะเหรอ เขาก็เป็นลิเกอะ
เป็นลิเก
ถามอย่างนี้ก็อายอะ
พ่อผมจะมีเมีย
สุดยอดเลยเว้ย
มึงจะได้ไม่จากคณะพ่อไป
ผมจะอยู่กับพ่อ
ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้น ต้องมึงแน่เลย
บอกขนาดนี้เลยเหรอ ค่ะอายอะ
ไอ้เจ้า
แล้วที่สำคัญนะ พี่วันเนี้ย เขาก็มาด้วยอะ
เขามาด้วย
อุ้ย
เป็นอะไร
มันหลบอ่ะ
โอ้โห ไอ้บัลไลไส้มึงเก่งเกิน
มึงเป็นอะไร
มันหลบมันหลบ
มึงเป็นอะไรเนี่ย
บอกครับมีอะไรบอก
มึงดีใจทำไม
ฮะ
ดีใจทำไม
ก็มึงชอบกูไงไป
จะบ้าเหรอใครก็จะไปชอบมึงสัตว์ ตายแล้วพี่ชีมาดูมันทำสิ
ขนาดยังไม่เล่นกันขนาดยังไม่ได้กันจะมีท่าแล้ว
มันเสียใจ
นี่มันเสียใจเหรอ
แล้วมันหงายท้องไง
อ๋อเหรอโอ๊ย
เป็นอะไรอ่ะพุ้ย โหเตียงลื่น ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นบ่อยๆก็ได้กันเองเนี่ย
เดี๋ยว
อะไรล่ะ
เมื่อกี้มึงเอาอะไรมา
ปากหัวเข็มขัด
ฮะ
หัวเข็มขัด
มึงสาบานนะว่าหัวเข็มขัดอะ
เฮ้ย
ไม่รู้มันโดนไปหมดเลย
พี่ชีบา
แสดงว่ามันเจ็บจุก
พี่ดูสิหนูยังอยู่ไหม
ไอ้แหมไอ้นี่
น้อง
ไม่
พยายามอย่าเล่นกับพี่
เวลาเขาส่งมา
เล่นกับพี่นะเล่นยากนะน้อง
ก็น่าจะดูบาดแผลเขาหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง จะได้รู้ว่าบาดแผลเขาเป็นไง โอ้โหว่าหน้านี่จริงๆเหรอ
ไม่ชอบข้างหลังว่างั้นเถอะ
มึงนี่คิดอัปรีสีกบาล
โอ้ของชอบของครอบครัว
จับสิ
พากูสั่นไปทั้งตัวเชียว
อุตส่าห์มาให้ถึงที่
ไว้
จับสิ
จับอะไรอ่ะ
เอา จับสิ
อ้าวงั้นก็จับดิ
เดี๋ยวสิ
อะไรอ่ะ
ทำอะไรเขาอย่างนั้น
เดี๋ยว
โอ้โห
มึงนี่แบบเหมือนหื่นกามมาก
ร้อนพ่อ
เหงื่อพ่อเต็มหน้าไปหมดเลย
แล้วก็ไม่บอก
จับสิ
เอาดิ
หุ่นอย่างนี้พี่ไม่สนบ้างหรือ จับสิพี่ไม่ต้องเบามือ อุตส่าห์ตื้อให้พี่จับฟรีฟรี หนูไม่รอไม่ต้องกลัวรับรองชัวร์จะไม่ทิ้งวิ่งหนี หนูจะให้ พี่ฟันฟรี รับรองว่าจะไม่มีปัญหา เด่นดีละเด่นดีเด่นดี เด่นดีละเชื่อไหมพี่จ๋า เด่นดีละเชื่อไหมพี่จ๋า
เดี๋ยว
อย่ามาช้า
เดี๋ยวกันนะ
ไอ้ชิบหายคนไม่รู้รู้เพราะมึงเนี่ย
เดี๋ยว